เรามาฟังตอนที่ห้ากันจะ้ะพญายนาจะมีสมบัติที่ล้ำค่าอยู่สิ่งหนึ่งคือดวงแก้วเพราะเป็นสิ่งที่บรรดาให้เกิดทรัพย์อย่างอื่นเช่นข้าวปลาอาหารต่งตางๆเป็นตนเช่นดีกับแก้วมณีของพระเจ้าจักรพรรดิที่เปล่งแสงสว่างได้ดึงดูดทรัพย์สมบัติอย่างอื่นได้เช่นยดึงดูดแก้วไฟทูนแก้วทับทิมเงินทอง ของมีค่าเป็นต้นได้ดังนั้นดวงแก้วมณีจึงเป็นที่รักและหวงแหนของพญาน,นาคยิ่งนักถ้าอยากให้มิตรภาพยืนยาวอยากขอดวงแก้วประจำตัวของพญาน,นาคเป็นอันขาดเพราะจะหาไปขอดวงแก้วมณีซึ่งเป็นที่รักของหวงของพญาน,นาค มิตรภาพที่ยืนยาวก็จะพลันขาดสะบั้นลงดังเช่นเรื่องราวมิตรภาพของพระดาบทกับมณีกันทะนาคราชสมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์ของเราบังเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่มีทรัพย์สมบัติมาในวัยที่พระโพธิสัตว์โตพอที่จะวิ่งเล่นได้ มันดาก็ใหากำเนิดบุตรชายที่มีบุญมากอีกคนหนึ่งคือมีน้องชายนะเมื่อพระโพธิสัตว์และน้องชายเติบโตเป็นหนุ่มแล้วมันดาบิดาก็ละจากโลกเหลือแต่ทรัพย์สมบัติทิ้ไงไว้ให้พระโพธิสัตว์และน้องชายสองคนเป็นน้องก็เกิดความสลดสังเวชใจในการจากไปของท่านทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง จะดีใจว่าท่านจากไปแล้วจะได้ครองทรัพย์นะทั้งสองจึงได้นำทรัพย์ทั้งหมดออกแจกให้เป็นมหาทานแก่สมณพราหมณ์คนกัมพราและคนเดินทางเป็นต้นมีทรัพย์เอาไว้สร้างบารมีเห็นไหมจ๊ะแล้วดูไปดำเนินชีวิตที่ถูกต้องคือได้ออกบัวเป็นฤษีทั้งสอง มุ่งหน้าสู่ปลายใหญ่เพื่อบำเพ็ญพรตต่อไปสแสดงว่าเพศนักบวชเป็นเพศของผู้มีบุญที่ผู้มีบุญพึงแสวงหาตลอดเป็นชีวิตที่ถูกต้องของการเกิดมาเป็นมนุษย์โดยฤาษีผู้พี่ชายสร้างบรรณาศาลาอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาทางตอนเหนือเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ส่วนฤาุสีน้องชายสร้างบรรณาศาลาอยู่ทางตอนใต้ริมฝั่งแม่น้ำคง,งคาพี่อยู่ทางเหนือเหนือน้ำน้องชายอยู่ใต้น้ำอยู่ทางด้านใต้ของริมฝั่งแม่น้ำคง,งคาอยู่มาวันหนึ่งพญานาคนามว่าวะมณีกัตถะออกจากนาคพิภพ จำแรงกายมาเป็นมานบหนุ่มเดินเที่ยวเล่นไปบนริมฝั่งของแม่น้ำคงคาเดินเ,ล,นเล่นเพลินไปถึงอาสร,รมของดาบทพุ้นน้องจึงเข้าไปไหว้แล้วก็น,นั่งพูดคุยสนทนากับดาบทนั้นต่างก็พูดคุยกันด้วยถ้อยคำอันเป็นที่รักจึงเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ถ้อยคำมันเป็นที่รักเนี่ยคือถ้อยคำที่เกิดประโยชน์ถ้ายคำแนะนำที่ฟังแล้วเออแตรู้ว่าเราเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิตและเราจะไปสู่เป้าหมายของชีวิตนั้นได้อย่างไรนี่คือถ้อยคำที่เขาคุยกันตัวอย,พพย,ยนพ่พปาญญาไม่เคยได้ยินเนี่ย มาถึงพระดาบทน้องชายคุณน้องก็สอนว่นที่เกิดมานี่ทําพระนิพพานนี่แจ้งนะ,สะแสวงบุญสร้างบารมีไอ้นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตวิธีการก็ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทําศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้มันยิ่งขึ้นไปเรียกว่าอธิศีนทธิจิตอธิปัญญาแล้วก็ให้ยิ่งกันไปเป็นปฐมมรรั มัคจิตมัคคปัญญาแล้วก็เลื่อนชั้นเป็นโคตภูเป็นปรโสดาปจิกิตาะนะคาพรรหัสในทํานองเนี้ยพูดไปแต่สุดท้ายไปปนิพพานน่าฟังก็อลิ r t สิไม่มีใครมาพูดอย่างนี้เลยแล้วพระบรรทก็จะบอกว่าวิธีการอย่างนี้ใครทําแทนไม่ได้เธอนะ่ะมีบาปอยู่ในตัวมีอกุศลอยู่ในตัว เธอต้องถ่ยด้วยตัวของเธอเองใครไปถ่ายแทนเธอนั้นมันไม่ได้ทําเองยังอื่นนะ่าทําแทนกันได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแทนกันได้โอเลี้ยงได้แต่ว่าบาปอากุศลที่อยู่ในใจของเราเราต้องทําเองจะบริสุทธิ์แล้วไม่บริสุทธิ์ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นผู้กระทําฟังก็ปลืมล้มมแล้วก็พูดเรื่องกฎแห่งกรรมเราอยู่ในสังสารวัฏ เราจะหนีการกระทำไปนทางกายวาจาใจเธอก็ต้องทำกายวาจาใจให้มันบริสุทธิ์ละจากโลกนี้แล้วจะได้ไปสู่เทวโลกมีทิพยสมบัติที่สวยสดงดงามมีกายเป็นทิพย์มีเครื่องประดับเป็นทิพย์อาหารเป็นทิพย์มีวิม,า,มนวานเป็นทิพย์บริวารเป็นทิพย์มีเทวรสมีสวนมีสะมีถนนแก้วทองอะไรต่างๆต่างก็พูด อย่างนี้แหละเป็นไอคยคำคล้ายๆอย่างเนี้ยเป็นได้คำมเป็นที่รักจึงเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยกันโอ้จนพระพญาน,นาคไม่อาจจะลืมเล,มลมือนเหินห่างจากพระดบดทได้ก็มันมาแวะมาหาดาบดทพุ่นน้องนั่งสนทนาปราศัยด้วยความเสน่หาหนึ่งหนึ่งรับฟังและธรรมภาสิทธิ์ของท่านไพระ เบื้องต้นทำกลางเบื้องปลายเป็นอัดเป็นธรรมมาตลอดฟังแล้วก็เพิดเพลนเจริญใจอยากฟังแล้วก็ด้วยความรักีนสุดมิยวันหนึ่งทนไม่ไหวจึงกลายร่างเป็นพยานนะเอาขนดหางตวัดรัดลอบพดดาบทแล้วก็แผ่พังพานมวศศนศีสษะจนกระทั่งความสเสน่หา คลี่คลายลงจึงจากไปเจองี้บ่อยก็คิดถึงราดาบทพิชายอุยน้องทำไมทำไมจึงสู้ผอมอย่างนี้ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทราบลวงพี่ฟังเอะหลวงน้องแย่เลยรัดทุกวันเลยเอางี้น้องไม่ต้องกลัว พี่รู้วิธีนี่นะน้องสังเกตพญานาคเวลามาหาน้องเนี่ยประดับเครื่องประดับอะไรอ่าดูดวงปัญญาของพระพี่ชายดาบบทพี่ชายอ๋อมีแก้วมณีดวงสวยมากเลยอยู่ตรงเนี้ยแขวนคอมาเลยอ่านั่นแหละนั่นแหละน้องเป็นของรักของเขา เอ,า,อางนี้นะดูจังหวะให้ดีทีเดียวพอพญานาคมาไหว้ยังไม่ทันจะนั่งเลยเนะ้อคือพนมมือพอยังไม่ทันนั่งน้องอาทันทีเลยนะขอเลยขอแก้วมณีดวงนั้นขอก่อนนะพอจะนั่งกะอาวันนี้อุ้ยแก้วสวยจังขอเถอะน้องไปลองทำดูผลคือ น่าลาก่อนละพระดาบทไม่ได้ของนี่มันของรักของห่วงเนี่ยกับผมที่มีอาหารมีอะไรความสุขทุกอย่างกับเพาะดวงแก้วมานี่ดวงนี้ให้ไปไม่ได้เราเป็นควักเอาหัวใจไปเลยอย่าเลยวันนี้กราบก่อนละวันนี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้อะมีกำลังใจพระดาบทน้องชายมีกำลังใจอ,อ๋อเออได้หลักวิชาแล้วถูกหลักวิชา เออจริงอย่างที่พระดาบทพี่ชายบอกเลยกลับเลยกลับไปก็เออบำเพ็ญสมณะรมได้สะดวกขึ้นเต้นหน้าขึ้สิวันต่อมาคิดถึงพระดาบทขึ้นมาใหม่แปลงร่างยังไม่ทันได้กลาบเลยแค่โผล่ประตูเข้ามาเนี่ยพระดาบทบอกอ๋อวันนี้อย่ามาให้เหลยโอ้วันนี้ทาไมท่านลิร์ t มาแต่เช้าเลยหมายความว่าตกลงใจว่าจะเอาดวงแก้วนี้มาให้ใช่ไหม อาปลาไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันกลับเลยแคบมาถึงประตูท่านมีกำลังใจแล้วตอนนี้ไม่ต้องนั่งในกุฏิเราไปยืนคอยเลยที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาโผลมาเมื่อไหร่แล้วก็ลุยกันก่อนเลยนากไปได้มีกี่วันคิดถึงไม่เคยได้ยินใครพูดอย่างนี้เลยโผล่มาจากน้ำเลยพระดาบทยืนริมฝั่งแล้ว อ,อ๋อนนี้ตัดสินใจให้แล้วใช่ไหมเนี่ยเรามารับถึงริมฝั่งเลยผลก็คือเราให้ท่านไม่ได้หรอกแก้วบ,บนันทิดวงนี้เนี่ยถ้าเราให้ท่านไปแล้วเนี่ยข้าวน้ําที่สมบูรณ์หรือสิ่งที่้องการมันก็หมดไปเนี่ยทําไม่ได้หรอกท่านรู้ไหมท่านพระดาบทการที่ท่านขอดวงแก้วจากข้าพเจ้าเนี่ย เหมือนถูกชายหนุ่มยืนถือดาบคู่จะตัดคอคือ่าดเสียวขนาดนั้นเลยแต่พอท่านยิงขอหนักขึ้นข้าพรเจ้าต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่มาอาสมองท่านอีกเรารักกันไม่ได้รนชาตินี้เอาแค่นี้กันววาแล้วก็ดำน้ำกลับไปเลยจ้า พญานาคนั้นมีประวัติที่ผูกพันใกลชิดพระพุทธศาสนามายาวนานและพญานาคส่วนใหญ่ล้วนมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามีทั้งมจชาทิฏิติมีทั้งสมมาทิติเหมือนมนุษย์อย่างนี้แหละอย่างเช่นพญานาคที่มีนามว่ากาลนาครากานาคราการที่แปลว่าสีดำที่มีอายุยืนยาวถึงสี่พุทธันดรซึ่งอยู่อาศัยในภพ นาคราชใต้ท้อแม่น้ำเนรัญชาลาในวันที่พระโพธิสัตว์ของเราจะตัดสรุนนั้นพระองค์จะทรงจับถาดทองอธิษฐานว่าถ้าเราจะได้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าในวันนี้ถาดของเราใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไปถ้าจะไม่ได้เป็นก็จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิดคือฝืนทวนกระแสไปเลย นี่เราจะเห็นได้ว่าเรื่องการทวนกระแสนี่เป็นเรื่องปกติของพระบระโมโธิสวธครัานสวสดีดิฐานแล้วก็ทรงลอยถาดทองนั้นไปถาดนั้นลอยแต่กระแสน้ําไปจนถึงกลางแม่น้ําเลยไปด้อนุภาพแห่งบุญประมีเต็มปิม่มครั้นถึงกลางแม่น้ำนั้นไปถึงตรงนั้นเลย ก็ได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปอีกแปดสิบศอกสี่ศอกเป็นหนึ่งวายี่สิบวาวาหนึ่งสองเมตรก็สี่สิบเมตรประมาณนี้ลอยทวนขึ้นไปแล้วก็จมลงไปถึงพบของกาละนาครากระทบกระถาดทองของพระุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ก็เสียงดังกริกแล้วก็รองอยู่ใต้าถาดสามใบนั้น เป็นการแสดงความเคารพตอพระพุทธเจ้า,า,าองค์ก่อนๆคือปลายแทนที่จะซ้อนอยู่ข้างบนก็ลองรับอยู่ข้างล่างนี่พระอัตตกาตา,าจานันว่านะกาลนคราชได้ยินเสียงนั้นแล้วก็กล่าวว่าเมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าทรงมาเกิดแล้วองค์หนึ่งวันนี้ทรงมาเกิดอีกองค์หนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นยืนกล่าวสดุดีพระพุทธเจ้ามีพุทธวัตรอ,อีกตอนหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา สมทัพดั้งสววิมุติสุขณภายใต้ต้นจิกในกาลครั้งนั้นมหาเมฆได้เกิดขึ้นในสมัยที่ไม่ใช่ฤดูการปกติจะเกิดในฤดูฝนซึ่งเป็นมหาเมฆจะเกิดพร้อมกันทั้งสากลจักรวาลกมหาเมฆคลุมหมดเลยเราเรานึกถึงภาพเขาพระสุมเมนอยู่ตรงกลาง และมีทวีปท,ทั้งสี่เหนือใต้ออกตกมหาเมฆเกิดขึ้นคลุมทวีปท,ทั้งสีนะ่ต่อเนื่องกันไปเลยเมฆฝนอย่างนี้ไม่ใช่เกิดง่ายนานๆเกิดทีขณะพน,นพยายนาชื่อมุจจรินซึ่งสถิตอยู่ในภพพญยายนาใต้สะมุจจรินก็ได้ดําริว่า เมื่อพระบรมศาส,าสดาสเสด็จมาใกล้พบของเรามหาเมฆนี้เกิดขึ้นพวกเรควรจะได้อาคารบังฝนเพื่อจะได้ไม่โดนฝนเราจะเนรมิตประสาทแก้จประการก็ได้แต่ถ้าหากเราทำอย่างนั้นแล้วเราจะได้บุญมาจากไหนอแค่เนรมิตพ่วง ประสาทแก้เจประการเกิดเราจะไปได้บุญอย่างไรเราจะทำการบูชาด้วยกายแดบพระทศพลพระทศพลก็แทนความหมายของพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าคือผู้ที่มีกำลังบาร,รมีสิบประการทานบริมิสีบริมิเนคขมะปัญญาวิริยะคันติสัจจะไอถามิเตาเบคาจึงขยายร่างของตนเป็นพยายงูตัวใหญ่ และยาวขึ้นกว่าเดิมเอากายจนขดล้อมพระบรมศาส,สดาไว้เจ็ดชั้นแผ่พังพานกันไว้เบื้องบนภายในขนดเป็นห้องใหญ่เท่าโลหะประสาทอันนี้บวกอะไรหลายอย่างลงไปนะไม่ใช่อัตรกรตาจารย์อย่างเดียวคลุมต้นจิกให้ตัวไปนั่งประทับอยู่ตรงนั้น พยาน่ามีดำริว่าพระบรมศาสดาจะประทับสบายได้ทุกอริยบทจึงขดล้อมสถานที่กว้างขวางเอาไว้รอบเลยแล้วไปแผ่ข้างบนเพดานมีพวงของหอมพวงดอกไม้ห้อยประดับพิจิตรมง,งานด้วยดาวทองในเบื้องบนก็เป็นเรื่องการเนรมิตเป็นได้จินไตจุดประทีบน้ำมันหอมไว้สี่มุมนี่ พระตถาจารย์นั้นว่านนะคือเนลมิตเนี่นแหละตั้งกลองจันหอมเปิดไว้ทั้งสี่ทิศาพญาไา้ได้ทําอย่างนี้ด้วยความตั้งใจว่าความหนาวจะได้เบียดเบียนพระผู้มีพระภาคเจ้าความร้อนก็จะได้เบียดเบียนคือเหมือนติดแอร์แหละให้อากาศสบายลงจะได้เขา้านิโลดได้สะดวกตามความคิดของพญานาคนะจริงท่านสะดวกอยู่แล้วเพราะอยากได้บูญ คิดแบบผู้ที่อยากได้บุญมันคิดอย่างนะจะคิดอย่างเนี้ยคือจะขวนขวายหาบุญเนนะี่ยอ่ะนี่บุญของเรานี่ขอสัมผัสอันจะเกิดจากเหลือบยุงลรือยไลอย่าได้เบียดเบียนพระผู้มปภาพระเจ้าเลยแม้ฝนจะตกพรำตลอดเจ็ดวันก็อย่าได้มีความหนาววังเกิดขึ้นเลยแม้บางขณะเมฆฝน จะขาดหายไปเป็นอรยะระยะความร้อนจะเกิดขึ้นความร้อนนั้นก็อย่าได้เบียดเบียนพระองค์เลยนี่คือความตั้งใจของพระญานาคพระผู้ใหญ่พระเจ้าทรงประทับนั่งภายในขนดมดจริน,นาคราชนั้นตลอดหนึ่งสัปดาซึ่งห์เป็นสัปดาห์ที่6หลังจากตัดสรุปพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิยญาณเมื่อล่วงไปได้เจ็ดวัน หยุดตกแล้วอากาศปลอดโปรง่งพญานาคจึงค่อยๆคลายฤทธิ์คลายขนดออกจากพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อตัวลงมาละแล้วลก็กลายมาเป็นมนย์น้อยยืนประคองอัญชิีนมัสการอยู่ตรงเบื้องพระพักพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความเลื่อมใสด้วยความเคารพศรัทธา ลำดับนั้นพระผู้มีพระพาพาเจ้าทรงเปล่งอุทานคือพูดเพื่อให้พญานาคทราบถึงการประทับอยู่อย่างสุขสบายตลอดใจฟันนั้นทำให้พญานาคเกิดปิติในบุญนี่เป็นปกติของพระผู้มีพาคเจ้าพระผู้มีพระพาพาเจ้าทรงสแสดงธรรมพูดใหปลื้มใจประการที่เราได้ นั่งเจริญสมาธิภาวนาอย่างสุขสบายตลอดเจ็ดวันนั้นนะ่ะผลก็ไม่ถูกแดดก็ไม่ถูกอากาศก็ดีได้กลิ่นหอมๆอมอะไรต่างๆเหล่านั้นเพราะเธอนี่แหละได้มาบทบังสิ่งไม่เดียวไว้ทำให้เรามีความสุขแล้วท่านกบพูดถึงอานิสงส์ทา่านกบพูดถึงว่าความสง,งัดเป็นความสุข ของบุคคลผู้สันโดษคือผู้ที่สแสวงหาความพอดีรักความพอดีกินอยู่แต่พอดีเรียกว่าสันโดษความสัง,งัดเป็นความสุขของบุคคลผู้สันโดษผู้มีอัยาสิยนี่จะชอบความสัง,งัดมีทำปรากฏแล้วเห็นอยู่เห็นเป็นดวงใสเห็นองค์พระใสใส ปรากฏและเห็นถ้าหากหลับตาแล้วไม่ปรากฏก็แปลว่าไม่เห็นถ้าทำปรากฏแล้วเห็นอยู่ก็แปลหลับตาแล้วไม่มืดเห็นเป็นดวงใสความไม่พยาบาทคือความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเป็นสุขในโลกคืออย่าไปผูกโกรธแล้วไปผูกพยาบาทใครเนี่ยเพราะคนผูกพยาบาทนั้นอนะ่ะมันทุกข์นะมันเผาร้อนจิตใจด้วยความร้อนด้วยความผูกโกรธความโกรธมันเป็นกระแส พลังแห่งความร้อนที่มันเผารล่นใจและขยายไปสู่ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันก็ไม่มีความสุขีย๋ยวความคิดที่จะเบียดเบียนสัตว์เพื่อนมนุษย์ก็ไม่มีความสุขเบียดก็แปลว่าทําให้เขาตกเบียนก็แปลว่าทําให้ตายให้เขาตกจากเอ,อี้จากตําแหน่งจากในฐานะแห่งความสุขหรือฐานะที่ดีๆหล่นตุบลงไปเงี้ยเขาเรียกว่าเบียดแต่เบียนก็ ปล่อยวิญญาณถ้าอย่างนี้ไม่มีสุขแต่ถ้าไม่เบียดเบียนแล้วเป็นสุขในโลกความไม่กำหนัดเกิดความร่วมพ้นกามทั้งหลายเสียได้เป็นสุขในโลกคงแสดงทำให้เห็นการกำจัดความยึดถือได้เป็นสุขอย่างยิ่งคือไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรเลยไม่ติดอะไรเลยในโลกนี้ในคนในสัตว์ในสิ่งของใจไม่ผูกพันไม่ติดอะไรเลยกิ่งเกลียง มันก็จะหยุดจะนิ่งอยู่ภายในถ้าใจไม่ติดอะไรที่เป็นสิ่งร้สาระมันจะกลับไปสู่ที่ตั้งดั้งเดิมอยู่ภายในแล้วก็จะไปดึงดูดธรรมที่มีอยู่แล้วในตัวขึ้นมาปรากฏให้เห็นชัดเห็นสว่างสวัยภายในเลยเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะธรรมตรงนั้นมาพร้อมกับความสุขมุจลินาคราได้ฟังพุทธอุทานยืนยันในการประทับอยู่อย่างมีความสุข สบายก็เกิดปิติในบุญคือพระองค์ท่านพูดถึงสิ่งที่พระองค์เป็นว่ามีสุขอย่างนี้อย่างนี้เพราะอย่างที่เ่าให้ฟังเมื่อกี้นี้กับสิ่งที่เธอวิญญาณปจุรินได้ทําทําให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นสุขนี้เนี่ยก็จะเป็นของเธอนั่นแหละมันเป็นทางมาแห่งบุญก็ทําให้มีปิติในบุญ เบิกบานได้กราบถาวายบังคมลาแล้วกลับสู่ภพของตนเลยบุญติดสูนย์กลางกายไปแล้วคล้ายๆเอาใจของตัวแไปเจรดกับแหล่งแห่งบุญของพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าเหมือนชาร์จแบตเตอรี่ปุ๊บเข้าไปสู่ในกลางกายของพระญามุจลินเบิกบานกลับพบได้ไปแล้วเนี่ยเราต้องคิดอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาถ้าเราเป็นนักสร้างบาร,รมี ให้ทำใจให้ปิติเบิกบานใช้กำลังกายกำลังใจกำลังความคิดสติปัญญาสิ่งที่เรามีอยู่เอามาใช้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะจ๊ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของพยานาะคตอนอัตถคตาจารย์ตอนที่ห้าจ้า